ตัวไหนครับ
ครับ ผมคลาสสิกศิษย์คุณวสันต์ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบเกินไปเท่าไหร่
หนึ่งปอนด์ครับ
เกินไปหนึ่งปอนด์เนี่ยแป๊บเดียวเองอะ
ครับ ครับ
ร่างกายดี
ครับผม
ทำหน้าสบายไหม
ครับ
สบายนะคุมมากี่โลครับ
สี่ห้าโล
สี่ห้าโลนะแล้วมาลดอีกนิดหน่อย
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับผม ซ้อมอยู่ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
สิทธิ์เจริญทรัพย์อ๋อที่ปทุมนี้ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีเพชรสองภาคครับมีบูคองครับ
อ่า อ่า ก็ประมาณนี้มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้วที่นี่
โฟวินครับ เพิ่งมาอยู่ไฟต์นี้ไฟต์แรกครับ
เพิ่งมาอยู่ไฟต์แรกเลย วันนี้เจอใครครับ
เจอกับ จันนา
เจอกับจันนานะมวยเพื่อนบ้านแต่เขาชกนี่บ่อยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
เห็นบ่อยไหม
ครับ
แล้วดูเทปเข้ามามีอะไรบ้าง
หมัด
ดูเข้ามามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีหมัดครับ
เออ เออวางเกมวางแผนไงดี
ค่อยแก้บนเวที
อืม คิดว่าฝีมือดีกว่าไหม
ครับผม
น่าจะดีกว่าเนาะนะครับผมล่าสุดชกที่ไหนครับ
ครับ ล่าสุดชกที่เวทีนี้แหละครับ
เป็นไงครับวันนั้น
พลิกชนะ สุวัสดิ์เล็กครับ
เออน็อกที่ชนะกันเนี่ยวันนั้นได้อะไรนะ
ได้อาชีพครับ
เออ ได้ฉีดเท่าไหร่ทั้งหมด
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งโอ้โห คือไปได้นับ
ครับผม
แล้วเป็นไงวันนั้นตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ไม่ได้คิดใส่อย่างเดียว
ครับผม
เออ <laughs> วันนี้จะม้วนเดียวหรือว่าจะรอพลิกดี
ไม่รู้เหมือนกันครับรอดูครับ
อะรอดูนะอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าครับ
คนจังหวัด
ยะลาครับเบตง
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบสอง
พื้นเพเราเป็นมวย
ก็มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนี่
เกือบร้อยครับเป็นร้อยครับ
ฝากฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ก็ขอฝากพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับตัวไหนครับ
ครับ
ชื่อ
จันนาครับ
ค่าย
ช.รัตนชัยครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
แปดนะ มาเกินไปเท่าไหร่
เกินไปสองปอนด์
สองปอนด์นะก็คุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ครับ เขามาแล้วครับ แต่มันกินแล้วมันเกินเกินนะ
อ๋อก็เลยตั้งใจมาลดเลยเพราะกินมาเนาะ
ครับผม
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
ช.รัตนชัย
ค่ายอยู่ที่
ที่พนมเปญครับ
อ่าระยองนะ
ครับ
ผู้ปั้งผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีหลายคนครับ
หลายคนอยู่นะ
ครับ
กลับมาชกได้กี่ไฟต์แล้วตอนนี้
ชกได้สองไฟต์ไฟต์นี้แล้วครับ
สองไฟต์นะ ไฟต์นี้ไฟต์ที่สอง
ครับผม
มาไฟต์แรกที่แล้วเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมานะ วันนี้เจอกับใครเนี่ย
ผมไม่รู้จัก
คลาสสิกนะ รู้จักไหมคลาสสิกเนี่ย
ไม่
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่ไม่เคยดู
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ไม่รู้ว่าต้องดูบนเวทีครับ
ก็บู๊เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วสภาพร่างกายให้ตอนนี้
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
เอออ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อสิบยี่สิบสี่แล้วครับ
คนประเทศ
เอ่อกัมพูชาครับ
เราไปปล่อยประมาณกี่โลครับ
ก็หกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
เป็นมวยบูครับ
ซ้ายหรือขวา
เป็นมวยฟ้าครับ
สูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเลยตั้งแต่ที่นู่นเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ประมาณห้าสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ.